สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเนาะกับเกม Roblox Fruits EP นี้ก็จะเป็นการสอนไปโลกที่ 3 นะครับ แบบละเอียดยิบ พอเราเลเวล 1,500 เราก็กลับมาที่คาเฟ่นะครับ รับ quest ก่อน quest นี้เขาก็จะให้เราไปกำจัด monster 50 ตัวนะครับ โดย quest นี้ก็จะรับได้เมื่อเลเวล 850 นะ แต่ว่าพี่ไม่เคยรับมาก่อนเลย พอดีฟาร์มอย่างเดียวไม่ค่อยได้มาทำ quest อะไรอย่างนี้ โดย monster เนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ท่าเรือตอนที่เรามาโลก 2 นะครับ น่าจะจำหน้ากันได้อยู่ ก็ให้เราทำการฆ่าทั้งหมด 50 ตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนฆ่าเสร็จแล้วดีกว่านะ พอฆ่าครบหมดแล้วเราก็มาส่ง quest นะครับผม พอส่งเสร็จแล้วก็รับ quest ใหม่มานะครับ เราก็จะไปฆ่าบอสที่อยู่ใกล้กับตำแหน่งเดิมเนาะ เดี๋ยวจะเปิดภาพให้ดู บอสตัวนี้ก็จะหายากนิดนึงนะครับ เขาก็จะอยู่ตรงบนภูเขานะครับ เราก็ไต่กำแพงไปเลย จะอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เรามาฆ่าเมื่อกี้นะ บอสตัวนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ จัดว่าฆ่าง่ายพอสมควรเลย เพราะว่าเลเวลเราต่างกับเขาเยอะเกินไปละ พอฆ่าเสร็จก็จะขึ้นข้อความแบบนี้เนาะ โอเค จากนั้นเราก็ไปที่ปราสาทของโดฟามิงโกนะครับ ทางไหนละ โอเค ให้เราเข้าไปในปราสาทเลยนะ แล้วเราก็จะไปตามหาโต๊ะตัวหนึ่ง เขาจะมีสัญลักษณ์เขียนเอาไว้ ให้เพื่อนๆจดไว้เลยเนาะ โอเค หรือไม่ก็ถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะครับ พอจดหรือถ่ายรูปเสร็จก็เดี๋ยวเราไปที่โคโลเซียมเนาะ พอมาถึงเขาก็จะมีห้องลับอยู่ใต้โคโลเซียมนะครับ เราก็ทำการกดปุ่มเรียงไปตามไอ้ที่เราจดไว้เลยเนาะ วิธีการกดปุ่มก็คือวิ่งเข้าไปแล้วก็กระโดดชนนะครับ พอเรากดปุ่มเสร็จก็ประตูคุกก็จะเปิดออกเนาะ ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ เขาก็จะให้เราไปฆ่าโดฟามิงโกเนาะ จากนั้นเราก็กลับมาที่ปราสาทของโดฟามิงโกนะครับ เราก็จะเอาผลไม้ปีศาจไปให้กับ NPC ที่อยู่ข้างสระน้ำนะ โดยผลที่เราให้เนี่ยต้องเกิน 1 ล้านขึ้นไปนะครับ ถ้าน้อยกว่า 1 ล้านคือหายฟรีเนาะ เขาก็จะไม่เปิดประตูให้เราเหมือนเดิม พอให้ถูกแล้ว NPC จะพูดแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปลองเข้าประตูดูได้ จากนั้นเราก็มาฆ่าโดฟามิงโกเนาะ จัดว่าเป็นบอสที่ฆ่ายากระดับหนึ่งเลยนะครับ พอเราฆ่าเสร็จเราก็ต้องกลับไปที่โคลอเซียมนะครับ กลับไปคุยกับ NPC ตัวเดิมนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เราเข้าไปสู้กับมินิบอสอีกตัวหนึ่งเนาะ แต่ว่ามินิบอสตัวนี้ไม่ยากนะครับ ให้เราต่อสู้ไปเรื่อยๆเลย เพราะถึงไงเราก็ฆ่าตัวนี้ไม่ตายเนาะ เขาก็จะให้เราตีไปจนเลือดเขาลดถึงระดับหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะตัดเข้าสู่ cutscene สวยๆนะ แต่ว่าให้เพื่อนๆไปดูเองดีกว่า เดี๋ยวจะกลายเป็นงาน spoil เกินไป จากนั้นก็ขึ้นข้อความว่าเราเคลียร์ quest จบแล้วเนาะ เราก็กดตกลงไปเลยแล้วกัน หลังจากทำ quest เสร็จก็เราก็จะมีสิทธิ์ไปโลก3ได้แล้วนะ โดยวิธีไปโลก3ก็ต้องมาที่ NPC ตัวนี้นะครับ ให้ทำการคุยไปเลยเนาะ แล้วเขาก็จะวาร์ปไปที่โลก3 สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันที่โลก3นะครับผม จุ๊บจุ๊บ